กิน พาทัวร์บ้านป๋าเอกชัยศรีวิชัย ตามมาเลย
อันนั้น
ครับเอาวันนี้นะเดี๋ยวเราพานะครับป๋าเอกเดินทางนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ลำปางกัน
ไม่ลำปางเจอไปโคตรเค็น
โอ้จริงไหมนะครับ
ไม่ลำปาง
อ่ะลำ
วันนี้ผมไปแสดงที่ลำปาง
วันนี้ผมขอติดตามป๋าเดินทาง1 วันพา FC ไปเลยได้ไหม
ได้
ได้โอเคครับ
ไป
นะครับตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุราษฎร์ธานีครับเดินทาง ไปบ้าน ป๋าเอกชัยศรีวิชัย
สวัสดีครับผมณเดชน์คุกขมีขยะ
นาเดชน์ไหน
ใช่ วันนี้
ของเดชใช่ไหม
นาของเดช
ครับ
วันนี้ผมไปแสดงที่ลำปาง อยากดูรถมาก็ต้องไป
นคร
ลำปางอยากดูรถมาแล้วก็ไปลำอยากดูของช้างให้ไป
สุพรรณ
สุรินทร์
สุรินทร์
อยากดูรถมาก็ให้ไปลำอยากดูของช้างก็ให้ไปสุรินทร์อยากดูถังมาถังช้างอยากดูถังช้างถังมาอยากดูถังมาถังช้างอยากดูสองอย่างแลไป เขาดิน
อ๋ออย่างกรบมดแต่
อย่างกรบเม็ดเลย
วันนี้
พบกันที่เมธาครับ
แม่ทะ
วัดอะไรนะ
วัดสันฐาน
วัดท่านท่านเทีย
สันฐานชื่อ
วัดท่านท่าน
หลวงพ่อยังยืนครับ
ล่วงพอยังยืนวันนี้เราไปทำบุญกันนะครับที่นั้นพบกันเวลา 1 ทุ่มตรงครับ นี่พอลงรถปั๊บนี่กูไม่แต่งหน้าเลยนะ
เลยไปโรงเลยครับตัวนี้
กูรองเลยกูวัยรุ่น
วันนี้ได้ไหมวันนี้ผมขอติดตามป๋าเดินทาง1 วันพา FC ไปเลยได้ไหม
ได้
โอเคครับ
ไปตามกันไป
ฮะ
อันไหนข้างหน้าอันไหนข้างหลัง
น่าจะอันนี้ข้างใน ไม่มีอะไรกับอันนี้คือ ไม่จ่าย อันนี้ ไปเลยลำปางครับเดี๋ยวไปลำปาง
หัวใจวายวาน จากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ
นี่กำลังเดินทางนี่ผมไม่เคยไปที่ป่าปากเนื้อผมไม่เคยนั่งเครื่องเลยนะจริงครั้งแรกในชีวิตเลย ตื่นเต้นมาก
สนามบินที่ลำปางมัน
เป็นบันปรือมั้ง
สนามบินเล็กๆลูกไม่ให้หมา ปลายของรันเวย์ก็จะไปตุกถึงนุ่น ถ้าวันไหนเครื่องบินเบรกแตกก็คือต้องไปกับรถแมน
<laughs> มีเบรกแตกนะ
ไม่ว่ากูก็มุด
อ๋อ
แต่มันยังไม่เคยเกิดลูก
เอาไม่มีนะ
ก็มาใน
เข้ามาใน สนามบินเรียบร้อย
เข้ามาภายใน
เดี๋ยวเขาใต้ไม่ได้ตรงนั้นมันเป็นจุดสวด
เขาจะเขียนไว้ว่าตรงนั้นว่า
เขียนว่า
ห้ามมีเซ็ก
เขตปลอดอาวุธ
คือปลดอาวุธกันแล้วห้ามมีเซ็กแถวนั้นกัน
อ๋อ
เข้าใจไหมรถมา นี่ไม่เคยไปลำปางเลยใช่ไหม
ไม่ เคยเลยครับไม่เคยแบบหนังเกลืองขึ้นแบบถังเนื้อเลยนี่ครั้งแรกเลยป่ะโอ้
อากาศก็ดี
อากาศดีนะ
เนี่ยกูใส่เสื้อคอเต่ามาเลย
เออ
คือปานเคยไปพอเขาบอกว่าท่ามแยมผีแยมบอกว่า
อ่า
อ๋อไม้ผีเขาเลี้ยงภายในนี้ซึ่งป๋าก็เลยใส่เสื้อคอเต่าคำว่าเลี้ยงภายในของกูคืออยู่ในโรงแรม
อ่า อ๋อ
ปรากฏว่าไปถึงจัดงานเวทีอยู่กลางแจงเหยียดผอมคลักคลัก
<laughs> อ่านไปน้อยเรื่องวะ
งานภายใน งานภายในคือเขาเลี้ยงกันแต่โมกเขาเนี่ยอยู่ข้างนอก
อ่า
แต่กูใส่เสื้อคอเต่าไป
เออ
แต่วันนี้ลำปางมันอากาศดีเลยลูก
อากาศหนาวเลยนะที่นู่นนะ
ฮะ
อากาศดีคือมันหนาวใช่ไหม
ถ้าไม่รู้แล้วแต่ว่าเย็นเละเอาตา
เออ
เหยียวตรงดีดอะ
เด็ดเด็ดได้เลย
เป็นน้ำแข็งอะ
โอ้
มึงออกวอกมา
ไม่รู้
มึงรู้นะแต่ว่ามึงแกล้งนี่ มึงรู้นี่ว่ากูจะพามึงไปกินในนี่
<laughs> กินได้ครับ
ข้าวซอย
โอ้ถ้าข้าวตร้อยก็คือหนังรถก็ไป
ไม่ใช่ข้าวซอยบ่ใจข้าวซอย
อ๋อ
เพลงฟ้าทางเนื้อดังมากนะ
อันนะ
สวยกว่าเมียที่บ้าน
จัดไม้คืนนี้ครับจัด
โอ้คืนนี้ไม่จัดคนสักเลย
เอ้ยได้
เพลงนี้ไม่ได้เลยกับสายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลองนี่คือเพลงป๋าดังมากนะ
อ่า
ทางเชียงใหม่ทาง
เดี๋ยวเราพาไปเล่บรรยากาศนะคืนนี้นะเดี๋ยวผมถ่าย
เพราะว่างานนี้เป็นงานไหนนะเป็นงานของ
เป็นงานของท่านประธานดรธนากรแสนสีเลิศบริษัทไลกรุ๊ปจัด
ดร.ธนากรแสงสีเลิศ
แสนสีเลิศ
แสงสีเลิศ
ครับเจ้าของประธานบริษัทไลกรุ๊ป
ทาง ปานเป็น บริษัทไลกรุ๊ปที่ว่า
แต่ว่าเขากาแฟไปถิงนี่ไอ้ที่ปลากินไง
มีกาแฟที่ป๋ากิน เนี่ยที่ป๋ากินอยู่เนี่ยกาแฟเนี่ย
เออเดี๋ยวปลา
กาแฟที่ว่ากินแล้วซึ่งทำให้ตอมลูกมากยุบลง
อ่า
เขียวโขลง
อ่าอันนั้นอันชุดเขาเสด็จเลย
ป๋าเคยไปตัวตอมลูกมาก มอนแบบว่าออกเศร้าๆหน่อยๆตึงหลวงวานคู่เลย
เออเออเศร้าเศร้า เออ
หลวงวานนะตึงมันมือบ้านลูกก้อยกูหน่อยๆเลย
<laughs> ถึงบนเรือ
บัดซี่หม้อเลย
ถึงอันนี้ปลากินมาแล้วโอเค
เพราะตอนนี้เหี่ยวเป็นตอประป้าแตกเลย
โอ้โห ใหญ่ขนาดนั้น
ฮะ
มันใหญ่ขนาดนั้นเลยนะ
มาเหมือนก่อนเหี่ยวมันทุกตอนนำไอ้ตอนลูกมากมันบีบปวดบีบกระเพาะเหี่ยว
อ๋อ
มันก็ทำให้เราเหี่ยวไม่คลอง
อืม
พอแต่พอกินกาแฟตัวเนี้ยมันทำให้เราเหี่ยวคลอง
กาแฟก็เด็ด
คือ ลงมานั้นเลย
ไปครับ
เรามีความรู้สึกว่าเมื่อไรว่า
เหมือนเป็นวันนรก
ไม่ใช่เหมือนมาดอนนั้น
วันเรือ
ฮะ
เนี่ยก็กรอบไปใช่ไหม
ใช่สภาพร่างกายกูวันเมื่อกูสมบูรณ์ไหมเรา
สมบูรณ์พูนพ้นนี่แรง
ไอ้นี่อายุกูเท่านี้แหละแกเมื่อตั้งคนเราตั้ง48แล้ว
ที่18
ไม่หรอกมึงว่าป๋าดูสุขภาพดีมั้ย
ก็ดูดีอยู่แล้วปะ
กูเพิ่งกินไอ้นั่นเนี่ยเดี๋ยวมึงง่ายมัน มึงส่งมาให้กูเนี่ยเพิ่งว่ามึงรักป๋ามึงรักสุขภาพป๋า
มาผมอยากให้ลองเพราะผมเห็นคนอื่นกินแล้วก็ดี
มึงไม่ได้ มึงบอกว่าอยากให้ป๋าสุขภาพดี
ใช่
แล้วกูกะเนี่ยบอกกูกินแล้วมึงเห็นมาหรอกกูกระปรีกระเปร่า
นั่นแหละเห็นไหมแข็งแรงพี่น้องนี่ เนี่ยถ้าทานกินเลยทานจะแข็งแรงมันเนี่ย ฮะ
ในยุคกู นะ
อันนะ ฝากขึ้นนะ <laughs> ไปเดินทางนะครับ ถึงแล้วครับ
ถึงได้บอกยังไม่ขึ้นเครื่องที่
อ๋อ
มารถย่างรั้วแล้ว
แนวรุดแน่รถก้นหมาก
วิ่งนั่งโครกโครกโครก
<laughs> อ่ะ
กูเที่ยวซึ่งประตูเปิดได้ตัวเดียวได้
ขึ้นเครื่อง <laughs>
ที่หนังตรงแถวใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งที่ป่าตรงใส่อย่างหนึ่ง
พันเรือป่ะ
กัปตันก็จะบอก
บอกว่า
เดี๋ยวเราจะบินผ่านสภาพอากาศแปรปรวน
อ่า
ให้ผู้โดยสารนั่งอยู่กับที่
อืม
รัดเข็มขัดแต่ซึ่งกูไปไหนอ่ะ
<laughs> ไปอันนั้นเดี๋ยวขึ้นไปเลยข้างบนครับพี่น้องโอ้เดินทาง สนามบินลำปาง ตอนนี้เราถึงลำพูนแล้ว
ลำปาง
ใช่ลำปาง
ชมทวน
นี่ครับมาเจอกันแล้วนะครับกับท่านประธานธนกรแสนศิเลิศนะครับ
รับใช้พี่น้องทุกท่านด้วยผลงานเพลงจากพี่เป้าสายันสัญญา
ก็
นักเลงคนจนครับ
วันนี้ มีโอกาสมานะครับ ผู้นำไลน์กรุ๊ป
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไว้ วานจากมาหลายปี จากที่จังหวัดสุพรรณ จระเข้3,000ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อย ตาม วัดโพธารามยังจำสวยงาม สง่า ลวง สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทอง
โอเคครับ นี่พลาดไปนะครับกับคอนเสิร์ตเมื่อคืนนะครับกับป๋าเอกชัยศรีวิชัย ตอนนี้ผมอยู่ที่ รีสอร์ทนะครับก็นี้ตรงนี้เขาชื่ออะไรครับพี่ หวานละไมรีสอร์ทนะลำปางครับบรรยากาศดีมากนะครับตอนนี้รอป๋าเอกชัยศรีวิชัยนะครับก็แกก็อยู่ยังอยู่ในห้องพักเลยนะครับ วันนี้ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับ ขอบคุณเจ้าของรีสอร์ทด้วยนะฮะขอบคุณพี่ยุ้ยด้วยนะครับนะพี่ยุ้ย นี่ สวัสดีเจ้า ไปเดี๋ยวไปรอไปก็ใช่ซิวใจนี่ชื่อว่าสุดอะไรนะ exclusive ใช่ไหมก็เด็ก คือตามติดแบบ คอนเสิร์ตเลยเดินทางแบบนี้เลยนะครับนะเป็นครั้งแรกนะครับที่มีโอกาสนะครับ โดยบริษัทไลท์กรุ๊ปครับเมื่อคืนขอบคุณ บริษัทไลท์กรุ๊ปด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวไปรอดูนะครับ ไปกระชัยศรีวิชัยครับ ครับ โอ้มาแล้วครับ โอ้ นี่ทุกหัวจุดโยนมาเลยนี่เป็นแบบ exclusive ที่สุดเลย ไม่เคยมีเคยตามแบบเคยเห็นแบบป่าใช้ชีวิตแบบนี้เลย
ใช่
จริงไหม
ได้ของ
ได้กุ้งนะ
ไม่เห็นตอนความน้ำ
ได้กุ้งเดี๋ยวไปตั้งกลองไปอำไหมอำไหม
บ้าเนี่ย กูจะกว่าเขากัน
<laughs>
แกงนอแกงนอแกงนอครับ ครับ ใส่น้ำปูน้ำ
โอ้ใจน้ำปูถูกต้องเลย
ใส่น้ำปูโต้ย
ใส่น้ำปูโต้ย
นี่เห็นไหม
ไอ้น้ำปูมันไม่ใช่มันกุ้งบ้านเราเนาะ
ไม่ใช่ครับน้ำปูก็คือเคยข้องกลเนื้อ
อ๋อเหรอคะ
ใส่น้ำปูนักๆเนี่ยล้ำเนาะ
ใช่ต้องใส่กับหน่อไม้นะแกงหน่อไม้
ครับแกงหน่อไม้แกง นอให้
ซึ่งเรียบร้อยครับตอนนี้เราอยู่ที่คุ้นกระเตย
กระทิง
อะ คุณกระทิง
เดี๋ยวลูกมาด้วย
ครับ แกกินแล้ว
น้ำเปล่า
นี่ครับข้าวซอยนะ
กินแต่ข้าวซอยอยู่เลยปลัดเครื่องนะแต่เดี๋ยว
กินเท็จไปแล้ว เดินแล้วครับเรียบร้อย เดินแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเคปเดินทางนะครับเดี๋ยวกลับก่อนนะครับสำหรับคลิปทริปนี้นะครับต้องขอบคุณป๋าเอกชัยศรีวิชัยนะครับ ที่ ให้มานะครับแบบ exclusive เลยนะครับเป็นพิเศษเลย นะครับเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นนะครับในมุมนี้ ในการเดินทางไปทำการแสดงนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ไปด้วย ครับเจอกันใหม่ครับบินกลับบ้านแล้วบ๊ายบาย ผมอยู่คนเดียวกับไม้เหมือนกันไม่เหรอไม่กัน มันอยู่เลยนะ ไปแล้วครับลำปางขอบคุณมากบ๊ายบาย